สวัสดีครับผมช่องลุงเดียนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับผมเนาะ นี่ครับหลังจากฝนตกเมื่อวานนะครับ สายๆมานี่ก็ประมาณจะ2 โมงเลยนะครับแดดกับเปรียงนะครับผมเนาะ มี เหลี่ยมเส้าที่จับไว้นะครับเมื่อวาน นี่วันนี้ก็น่าจะขึ้นได้ครับผม น่าจะขึ้นเหลี่ยมเส้าได้ น่าจะขึ้นปูนได้แล้วครับจับเสียม <laughs> พูดยากครับเอาเป็นว่าจับเหลี่ยมดีกว่าครับ แล้วที่จังว่าฝนตกนะครับน้องจังเขากำลังแต่งอยู่พอดีเนาะ กำลังแต่งอยู่พอดี แต่ดีว่ามันตกไม่นักนะครับผมนะ ตกไม่นัก ก็ถือว่าโอเคครับแห้งดีครับ ไม่มีปัญหาครับ แต่มันไม่ได้ตกนักตกตูมแบบ ครับแต่ว่า ทีมงานก็เตรียมพร้อมแล้วนะครับผมเนาะ มันเปลือกๆมีเอาอยู่ครับผมแห้งนะครับผมหน้าไม่เสียนะ โอเคครับ โอเค เดี๋ยวก็ให้น้องก็มาเปิดเองนะ นี่อันนี้แต่ว่ามันแห้งไปแล้วนะครับก่อนฝนจะตก ก่อนฝนจะตกนะครับผมเนาะ นี่สองเท่านี้ใหญ่นะครับเพิ่มขนาดมาเป็น30นะครับ ประตู ทางเข้าบ้านนะครับฝั่งนู้นด้วยนะครับผม มันโจเศร้านะครับ นี่ แดดดีอีกแล้วครับผมวันนี้ ต่อเจ้านะ บ่ายๆเย็นๆไม่แน่อีกครับผม กำลังลุงเดียบอกกับมันเริ่มรู้เองแล้วครับมันเริ่มรู้เวลา รู้สถานที่ตกแล้ว มีอัปเดตให้ดูนะครับเมื่อวาน ไม่มีปัญหาครับผม ฉาบหมดนะครับนอกในฉาบหมด FC ถามมาหลายท่านแล้วว่าด้านในฉาบด้วยไหมฉาบหมดนะครับผม ไม่มี ฉาบหมดฉาบหมดครับ อย่าทำไปเรื่อยๆนะครับควบคู่ พร้อมบ้านมินินะครับเจ๊จำปีบอกลุงเดียร์เนาะ จะทำควบคู่แต่ก็จะไล่ด้านหน้าก่อนนะครับ ให้มันเหลือด้านในทีนี้ครับพอด้านในมันจะเดินง่ายครับผม นะครับ ไม่ต้องเดินอ้อมพูดง่ายๆแบบนี้ครับเก็บด้านนอกเสียก่อน เก็บด้านนอกเสียก่อนทีนี้ก็ลุยด้านในในบ้านมันก็จะเดิน เอาปูนเอาวัสดุอะไรมันจะง่ายครับผม เดี๋ยวสักพักก็น่าจะคงมาแล้วครับ ลุงเดียว่าขอแรงผู้ชายสักสองสามคนนะครับ จะหามบ้านบุญรอด เอามาให้ตองข้าวนะครับผมเนาะ จะยกบ้านบุญรอดตะกี้ไปเยอะคนเดียวแล้วไม่ขึ้นครับผม ใจเย็นๆใจเย็นๆ เด็กๆครับ ลุงเดียปล้อนแต่เมื่อคืนนะครับ ก็ก่อนนอนเมื่อคืนก็ เปิดดูนะครับ เปิดไฟฉายเดินดูเช็คความเรียบร้อยนะครับผมเนาะ มาลืมปิดหน้าต่างอะไรบ้างมากับเพราะว่าหลังจากฝนตกไปเมื่อตอนกลางวันเย็น กลางคืนก็มีฟ้า ลงแบบแต่ว่ามันอยู่ไกลนะครับกลัวมันจะตก มีสิทธิ์ ตกหนักกว่าตอนกลางวันลาวครับผมมืดฟ้านี่ลงเป็นสายน่ากลัวเกินครับแต่ว่าไม่ถึงนี้ครับผม เดี๋ยวก็เลยเดินดูนะครับเพื่อว่าลืมปิดหน้าตรงหน้าต่างแต่ก็ปิดไม่ทุกบานเลยนะครับผม ปิดหมดทุกบาน ไม่ใช่ไรครับถ้าฝนซาตกหนักๆงานบิ้วรองครับ เราอยู่บ้านนะครับเนาะไม่ได้ไปไหนก่อนนอนนะครับ เดินเล่นดู แต่ไม่ค่อยได้นอนดีไหมครับ แต่ละคืนรำคาญกับเสี่ยโด้ครับผม เสี่ยโด้เห็นอะไรว่องแว่งนั่นๆ สักนิดก็เห่าดังเตือนแล้ว พอเสี่ยโด้เห่าสักตัวก็ตัวอื่นตามกันหมดครับ ไม่พักได้หลับได้นอน มันหลอนเสียแล้วครับเสี่ยโด้ สายตามัน ด้านหลังโอเคนะครับผม แห้ง นี่เขาจะเก็บด้านข้างก่อนนะครับ เพราะมันเดินอ้อมเดินได้มันยาก มันลำบากนะครับผม มันเสียเวลา มันเดินอ้อมไปอ้อมมานะครับ ก็เลยเก็บด้านหลังให้เสร็จเสียก่อนครับ ส่วนด้านในนี่คือไม่มีปัญหาครับ เดินกันอยู่ในระยะแค่นี้นะครับ นี่เดี๋ยวเราจะยกบ้านบุญรอดนะครับผมนะ เดี๋ยวขอแรงช่างนะครับ สักสองสามคนนะครับ เอาไปให้ทองขาวนะครับผมนะ แต่ว่าไม่รู้ไว้ตรงไหนที เดี๋ยวก็ให้ว่ากันอีกทีครับ เดี๋ยวก็อัปเดตให้ดูเนาะ เดี๋ยว 2 โมงแล้ว เอาอาหารให้ลูกชายกับลูกสาวจอมกวนก่อนครับ เดเด้ไม่เท่าไรหรอกครับ เดเด้ไม่เท่าไร แต่ไอ้ตัวน้องนี่ครับผม ไอ้ตัวน้องนี่หมายความว่าใกล้อันไหนไม่ได้เลย ช่างบิวมาเก็บงานแล้วนะครับผม เป็นทีมแรกนะครับ โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวเอาอาหารให้เด็กๆ ก่อนนะครับ เดี๋ยวมีความคืบหน้าอะไรก็จะอัปเดตให้ดูนะครับผมนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม